ใช่ โอ้ตลาดเซวันโคราชนะ ของสดๆทั้งนั้นเลยครับ มาเจอปูนะฮะ นี่ปูตัวเมียนะ ปูตัวเล็กแต่ไข่แน่นนะครับ แล้วก็นี่แม่เจ้า โอ้โห หอยอะไรไม่ทราบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ นี่เลย หอยแครงนะฮะ อันนี้ลวกมีเดียมมีเดียมนะ ขนาดกำลังกินเลยนะ ถ้าสุกไปมันจะหดนะ นี่เขาลวกได้ดีมากเลยนะ สีมัน โอ้ยอะไรจะน่ากินขนาดนั้น
ทั้งหมดเป็นร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
มีทั้งหอยนางรมนะ ตรงนี้หอยนางรม กุ้งสดนะครับ ร้านนี้เป็นร้านยำนะ
ค่ะเป็นมีลวกมียำค่ะ
เป็นร้านยำลวกยำหอยแครงนะครับยำปูม้า หอยนางรม <coughs> โอ้ นี่ หอยแมลงภู่ ถุงอะไรครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนี่นี่แบบนี้สี่สิบบาทเองโอ้ช่างกี่ขีดเนี่ย
สุกแล้วประมาณสี่ขีดกว่าค่ะ
ประมาณสี่ขีดเนาะอ๋อ
ถ้ามันเป็นๆก็ประมาณแปดอะค่ะคุณพี่
อ๋ออันนี้เขาทำให้เรียบร้อยมันก็เลยแพงนิดนึงนะเนื่องจากใช้ต้องใช้แก๊ส
ล้าง ค่ะ ไม่ไม่แพงหรอกค่ะ
ไม่แพงเนาะอ๋อราคานี้ไม่แพงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องไปทำน้ำจิ้มให้ทำทำเอ่อ
ล้างลวกน้ำจิ้ม
ล้างลวกให้เรียบร้อยเนาะ
พร้อมทาน
พร้อมทานเราไม่ต้องไปทำเองที่บ้านนะเสียเวลานะฮะโอ้นี่เล็กๆนี่คืออะไร
ยำหอยแครงค่ะ
อ๋อนี่มีเครื่องยำให้ต่างหากนะ อ๋อ
ไม้ไม้นี้
เป็นชุดเหรอ
ค่ะ
ไม่เข้าใจทำนะ
อันนี้มันจะเป็นแบบผสม
ไอหอยแครงตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อหอยแครง นี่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 
อันนี้เป็นเป็นชุดของมัน
เป็นชุดของมัน ได้อะไรบ้างได้เครื่องยำ
ค่ะที่เครื่องยำ
ราคาเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
อ๋อนี่ไงราคา ยำหอยนางรมหกสิบ หอยแครงแปดสิบ กุ้งแปดสิบปูม้าเก้าสิบ ยำผสมสองอย่างร้อยหนึ่งสามอย่างร้อยสามสิบอ้าวไม่ไม่แพงร้านนี้ มหาชัยซีฟู้ดนะฮะ มหาชัยซีฟู้ดมาอยู่มาอยู่โคราชนะ
ค่ะ
<laughs> มาอยู่โคราชแล้วนะ
คนโคราชค่ะแต่ว่าของส่วนมากก็มาจาก เอามาเรียงร้อยไข่
สดๆนะฮะอยู่โคราชนะ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะโคราช ร้อยกว่าโลเกือบสองร้อยโลนะของก็สดไหมฮะ นี่นี่มีปลากระถินแถมให้นะ สำหรับหอยนางรม ทรงเครื่องนะฮะ โอ้ร้านนี้เขาเน้นหอยนะ ขายมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วค่ะไม่นานแล้วค่ะ
ขายนานแล้วนะ นี่นี่ดูเครื่องยำ ใหม่ๆเลยวันนี้ใหม่ๆเลย อ๋อแล้วหอยแสดงว่าดองมาแล้ว
อันนี้แกะมาค่ะเป็นหอยหอยสดหอยลวก
อ๋อแกะ หอยสดแต่แกะเฉยอ๋อ
แต่ว่าหอยนี่ตัวไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่าหอยตัวใหญ่แกะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำไรเลย
อ่าเป็นหอยไซส์ขนาด กำลังแกะนะฮะ ไซส์ทานพอดีนะฮะ น่ากินนั่นเลยร้านนี้ ใหม่ๆอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะน้ำยำหอยนะ
กินน้ำยำ
หลักๆก็จะมีประมาณเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าชนิดนะ
ค่ะ
ห้าชนิดนะฮะซีฟู้ด น่ากินมาก <laughs> น่ารักดีนะฮะสลัดนี้นะ เป็นชุดของมันนะ ถ้าใครไม่อิ่มก็ซื้อสองได้นะ
อะไรนะคะ
ถ้าใครไม่อิ่มก็ซื้อสองชุดไป
สองชุดได้
อ่าซื้อสองชุดไป
กี่ชุดก็ได้ค่ะ
กี่ชุดก็ได้นะ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมได้แค่นี้ซื้อสองไปเลยทางนั้นน่ะ ราคาก็ชุดเท่าไหร่นะ
แปดสิบบาทค่ะหอยประมาณเนื้อหอยถ้ายังไม่แก่ก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ
แปดสิบบาท นี่เหรอ
จ้า ถ้ากินกินยำนะคุ้มมากเลยค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่ถุงนึงอ่ะครึ่งโลนะ ตัวนึงอ่ะเอ้ยหอยหอย
เนื้อเนื้อหอยมัน
เช้าเนื้อเนี่ยเนี่ยใช้หอยทั้งหมดครึ่งกิโลแกะได้แค่นี้นะ ก็โอเคนะนี่ครับดีกว่าไปนั่งแกะเองเจ็บมือด้วยนะ นี่แต่มันคนละประเภทคนละไซส์กันนี่นะ อันนี้คือหอยลวกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นโลโลละสองร้อยพร้อมลวกพร้อมน้ำจิ้มจะเอาครึ่งโลก็ได้จะเอาร้อยหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งโลคือร้อยหนึ่งนะ นี่แดงๆเลยหอยอ้าเลยหอยอ้าหอยอ้า หอยอ้าแสดงว่ายังไม่ตาย
เท่าไหร่ครับ